สวัสดีค่ะหยกคังเซน Pearl Girl ค่ะ วันนี้หยกก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการแต่งหน้ามาฝากทุกคนนะคะ Pearl Nourish Cream หรือครีมไข่มุกคังเซนที่หลายๆ คนรู้จักกันดีค่ะ ค่ะ ปกติหยกเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก็เลยต้องใช้ครีมตัวนี้ตลอดเลย นอกจากจะได้ผิวหน้าที่ใสแล้วก็ยังเป็นบำรุงไปในตัวอีกด้วยค่ะ หยกใช้แทนแป้งในการแต่งหน้าไปมหาลัยนะคะ แล้วหยกก็พกติดตัวไปตลอดเลย แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะเห็นผลชัดเจนมากค่ะ เราก็มาดูขั้นตอนการใช้กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะที่ให้มากับในกล่องนะคะ ตักเนื้อครีมเท่าเมล็ดถั่วเขียวค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการวอร์มที่หลังมือนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแต้ม 5 จุดให้ทั่วใบหน้านะคะ ก็จะมีหน้าผาก จมูกนะคะ แล้วก็แก้ม แล้วก็ปลายคางค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตบเนื้อครีมนะคะ เพื่อให้มันซึมเข้ากับผิวหน้าเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีผิวหน้าที่สวยใสแล้วค่ะ